สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะเราจะมาต่อกันเรื่องของการ check up ค่ะ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเราเจ็บเราป่วย เรารู้ไม่ได้หรอกนะคะ เราอาจจะมีสัญญาณบางอย่างแต่เราอาจจะไม่แน่ใจ ดังนั้นในการตรวจสุขภาพนะคะ ในการตรวจสุขภาพการทำ health check up จึงเป็นตัวชี้วัดได้อย่างดีนะคะ จะใช้เครื่องมือแพทย์นะคะ จะใช้ medical equipment ในการที่จะประเมินว่าเรามีความเจ็บป่วยในเรื่องอะไรนะคะ โอกาสที่เราจะป่วยในเรื่องอะไรนะคะ เราใช้เครื่องมือในการช่วยเพื่อความแม่นยำนะคะ ในสไลด์นี้ต้องขอบคุณภาพจากโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะคะ ซึ่งเป็นโรงพยาบาลชั้นนำของประเทศไทยแล้วก็ได้ขายโปรแกรมการตรวจสุขภาพอย่างมาก ซึ่งนิสิตสามารถหาได้จากอีกหลาย ๆ โรงพยาบาลนะคะ การที่เราตรวจสุขภาพเนี่ยสิ่งที่เราจะได้คือเราควรจะเลือกตรวจนะคะ หลาย ๆ อย่าง เช่น เรารู้แล้วว่ามีการตรวจ CBC Complete Blood Count เรารู้ว่าเราตรวจเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาว ในขณะเดียวกันในเม็ดเลือดนั้นนะคะ ในเลือดที่ได้ไป เราควรตรวจปริมาณคอเลสเตอรอลในร่างกาย เราควรตรวจปริมาณคอเลสเตอรอลในร่างกาย ปริมาณคอเลสเตอรอลในร่างกายเนี่ยอาจจะแบ่งง่ายๆออกเป็น 3 ประเภทคือเลเวลของไขมันดีนะคะ เราเรียกว่า HDL และไขมันไม่ดีเราเรียกว่า LDL และไขมันไตรกลีเซอไรด์นะคะ อย่างน้อยในร่างกายเบื้องต้นเนี่ยเราตรวจไขมัน 3 ตัวนี้เพื่อที่จะประเมินปริมาณไขมันดีกับไขมันไม่ดีในร่างกายนะคะ ซึ่งจะมีค่ากลางนะคะ ในตารางก็จะบอกว่ามีค่ากลาง เราเองเนี่ยควรจะควบคุมปริมาณไขมันไม่ดี LDL ให้อยู่ในปริมาณต่ำ เราควรจะควบคุมปริมาณไตรกลีเซอไรด์ให้อยู่ในปริมาณต่ำนะคะ เราควรจะกระตุ้นปริมาณไขมัน HDL ให้อยู่ในปริมาณสูงนะคะ เพื่อที่จะทำให้ร่างกายของเรามีความสมบูรณ์มีความแข็งแรง ทีนี้ในความเป็นเราๆเนี่ยเราก็น่าจะเคยได้ยินนะคะ ว่าเอ๊ะคนนี้คอเลสเตอรอลสูงนะคะคอเลสเตอรอลสูงก็เกิดจากการที่เอาไขมัน 3 ตัวนี้มาบวกลบกัน แล้วก็พบว่ามีไขมันไม่ดีมากกว่าไขมันดีนะคะ ดังนั้นสิ่งที่เราควรจะกระตุ้นด้วยการรับประทานนะคะ เราควรกระตุ้นด้วยการ <coughs> ขอโทษค่ะ เราควรกระตุ้นด้วยการรับประทานไขมันดี เช่น รับประทานอะโวคาโดนะคะ อาหารที่ให้ไขมันดี เช่น ปลาน้ำลึก ปลาทะเลนะคะ หลีกเลี่ยงการทานไขมันไม่ดี เช่น trans fat นะคะ มาการีน เนยเทียมนะคะ ไขมันที่เกิดจากการ deep fry การทอดนะคะ ไขมันที่เกิดจากการบริโภคเบเกอรี่นะคะครัวซองชอบใช่ไหมคะ โดนัทนะคะ ชาไข่มุก น้ำหวานนะคะ อาหารที่มีรสชาติหวานจัด นะคะ ทองหยิบทองหยอดฝอยทองนะคะ ต่างๆเหล่านี้เนี่ยส่งผลกับคอเลสเตอรอลปริมาณคอเลสเตอรอลในเม็ดเลือดนะคะ ซึ่ง ส่งผลอย่างยิ่งกับคุณภาพของร่างกายของเรา ดังนั้น การที่จะบริหารปริมาณไขมันให้อยู่ในระดับดีของร่างกาย 1 คือเรื่องของการรับประทาน 2 คือเรื่องของการออกกำลังกาย ออกกำลังกายเป็นประจำค่ะ ร่างกายเราควรเหนื่อย อย่างน้อย 30 นาทีต่อวันนะคะ ออกกำลังกายจะออกกำลังกายแบบ cardio ก็ได้นะคะ วิ่ง กระโดดเชือก ว่ายน้ำ นะคะ ดีหมดนะคะ การออกกำลังกายแบบไม่ cardio เช่นการฝึกโยคะ การฝึกการยืดเหยียดนะคะ การผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะคะ ดี วิ่งไม่ไหวยืดเหยียดไม่เป็นเดินสิคะ เดินก็ได้ค่ะ วันละ4กิโลเมตรได้ไหมคะ เดินวันละ4กิโลเมตร เดินต่อเนื่องนะคะ ไม่ใช่เดินทั้งวันได้4กิโลเมตรนะคะ เดินรวดเดียวเลย4กิโลเมตร นะคะ ตัวที่3ค่ะ นอกจากจากการรับประทานแล้ว การออกกำลังกายแล้ว ตัวที่3คือ เดาได้ไหมคะ การนอนค่ะ ระดับปริมาณคอเลสเตอรอลสัมพันธ์กับการรับประทาน การออกกำลังกายและการนอนหลับนะคะ การนอนหลับที่ดีที่เพียงพอ การนอนหลับที่มีคุณภาพนะคะ a good quality of sleeping จะช่วยให้เรา บริหารจัดการปริมาณคอเลสเตอรอลได้ดี นะคะ นี่คือประเด็นสำคัญที่จะทำให้เรามีสุขภาพแข็งแรง กินดีค่ะ กินดีไม่ใช่กินหรูกินแพงนะคะ แต่กินอาหารที่เป็นประโยชน์กับร่างกายนะคะ อาหารที่เป็นไขมันดี นะคะ กินดีค่ะ ออกกำลังกายดีค่ะ วันละ 30 นาทีนะคะ สัปดาห์หนึ่งเกิน 150 นาทีนะคะ แปลว่า 5 วันต่อสัปดาห์ นอนดีค่ะ หลับวันละ 8 ชั่วโมงนะคะ โดยเฉพาะเลือกเวลานอนเนี่ย ควรจะหลับสนิทก่อนเวลา 4 ทุ่มนะคะ เพราะ growth hormone ฮอร์โมนที่ซ่อมแซมร่างกาย ฮอร์โมนที่ทำให้ร่างกายแข็งแรง ฮอร์โมนที่ทำให้ร่างกายเป็นหนุ่มเป็นสาว ออกตั้งแต่ 4 ทุ่มถึงตี 2 growth hormone ค่ะ บางคนแก่ไว ผมหงอกไว เพราะ เที่ยงคืนยังไม่นอน นะคะ age cell เซลล์นี่เกิดความชรา นะคะ แล้วทำให้เราดูแก่ไปด้วย นะคะ ดังนั้น 3 อย่าง รับประทานอาหารที่ดี ไขมันที่ดีนะคะ ไขมันที่ดี ออกกำลังกาย 150 นาทีต่อสัปดาห์ 30 นาทีต่อครั้ง เฉลี่ยแล้ว 5 วันต่อสัปดาห์ 3 ค่ะ นอนให้ได้ 8 ชั่วโมง ต่อวันนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง 4 ทุ่มถึงตี 2 ต้องหลับลึกแล้ว มีใครใส่นาฬิกาแบบ Electronic Watch ไหมคะ ใส่และตรวจดูคุณภาพการนอนหลับไหมคะ ช่วงเวลาที่หลับลึกหัวใจต้องเต้นช้าช้ากว่าปกติมากนะคะ เช่นปกติหัวใจเราเต้น 70-80 ครั้งต่อนาที ในช่วงที่เราหลับลึก เราควรให้หัวใจเราเต้น หัวใจเราควรจะเต้น ต่ำกว่า 50 นะคะ เพื่อที่ร่างกายจะได้พักจริงๆนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพวกเราและพวกเราสนุกกับการเรียนคลิปสั้นๆเหล่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ